คุณวิกกี้คะ ไหนบอกว่าเราจะเข้าออฟฟิศที่สำนักงานใหญ่ไงคะทำไมให้คนขับรถมาจอดที่โรงงานนะคะ
เพราะว่าฉันตามเสียงหัวใจของฉันมาน่ะ
นี่คุณวิกกี้จะทำอะไรอะคะ
ไปได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงฉันนะ
เดี๋ยวค่ะคุณวิกกี้ คุณวิกกี้
เฮ้ย เธอเป็นใครเนี่ย
เธอนั่นแหละเป็นใคร ฉันไม่เห็นคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเลย มายืนด้อมๆมองๆอะไรแถวหน้าโรงงานเนี่ยฮะ จะมาทำอะไร
เออเปล่านะคะ ฉันแค่
อ๋อหรือว่า เธอเป็นพนักงานใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพนักงานใหม่มาทำงานวันแรกค่ะ
เพิ่งมาทำงานวันแรกงั้นเหรอ นี่มันกี่โมงแล้วฮะ มาทำงานอะไรสายป่านนี้ นี่เธอไม่รู้หรือไงว่ากฎระเบียบของที่เนี่ยเขาปฏิบัติกันยังไง ทุกคนที่นี่ห้ามมาสาย การตรงต่อเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเธอทำไม่ได้ ก็กลับบ้านไปซะ
จริงค่ะคุณนุ่น ตั้งแต่ที่คุณนุ่นมาทำงานเป็นผู้จัดการที่นี่นะคะ พนักงานของโรงงานเราเนี่ยก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ถ้าเธอทำไม่ได้เนี่ยก็กลับไปซะ อย่ามาเป็นตัวถ่วงของคนอื่นเขา
เตยพูดถูกต้อง ยังไงฉันก็ฝากดูความประพฤติของพนักงานใหม่ด้วยนะเตย
ได้ค่ะผู้จัดการ
ตอนเด็กนี่ไม่ได้กินนมมาเลยหรือไง
โอ๊ย อืม เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงเลย ฉันอุตส่าห์มาช่วยได้แท้
ขอโทษค่ะผู้จัดการ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ช่วย
คราวหลังเนี่ย ถ้าไม่ถึงก็ให้คนอื่นเขามาช่วย
เออฉันชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ ไม่อยากให้ใครเดือดร้อน
ก็ดี ก็ทำให้มันดีๆแล้วกัน
เออเฮ้ย เฮ้ย พังแล้วเหรอเนี่ย ก้อยนะก้อย เอารถอะไรมาให้ฉันเนี่ย ฉันจะกลับบ้านยังไงอะ
ขึ้นมา เดี๋ยวฉันไปส่งเธอเอง แต่ว่าถ้าไม่ขึ้น ฉันจะไปแล้วนะ
ไปค่ะไป
ถ้าให้เขาไปส่งถึงบ้านเนี่ย เขาต้องรู้แน่เลยว่าบ้านฉันรวยอะ
เฮ้ยจอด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 
นี่ให้ฉันรีบจอดทำไมเนี่ย มันยังไม่ถึงบ้านเธอไม่ใช่หรอ
ฉันลงตรงนี้ดีกว่าค่ะพอดีว่าบ้านฉันกับบ้านผู้จัดการมันคนละทางกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่ง
เอ้า อะไรของเขาวะ
นั่นมันใหญ่พนักงานใหม่ดิ แล้วทำไมถึงมีรถหรูมารับอ่ะ
เตยเดี๋ยวก่อน ทำไมฉันต้องมากับเธอด้วย เธอเป็นคนเสนอตัวกับคุณนุ่นว่าเธอจะทำเองแท้
นี่วิกกี้ เธอเป็นเด็กใหม่ เธอก็ต้องกระตือรือร้นหน่อยสิ เดี๋ยวถ้าเธอทำงานนี้สำเร็จนะ เธอก็จะได้ผ่านการทดลองงาน แถมคุณนุ่นน่ะ ก็ยังประทับใจในตัวเธอด้วยนะ
ๆผู้จัดการนุ่นน่ะเหรอ
ใช่ ผู้จัดการจะได้ไม่ใจร้ายกับเธออีกไง
งั้นเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะ
โอ๊ย วิกกี้ ฉันปวดท้องอ่ะ เหมือนจะท้องเสียเลยอ่ะ เดี๋ยวเธอเข้าไปคุยงานกับลูกค้าก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
อะไรนะ คือฉันยังไม่เคยคุยกับลูกค้าเลยนะ
ฉันฝากด้วยนะ
เตย เตย สวัสดีค่ะคุณท็อป เนื่องจากคุณนุ่นติดธุระอื่นอยู่ ฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนมานำเสนองานแทนนะคะ
นี่เธอเป็นพนักงานใหม่เหรอ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพนักงานใหม่
แล้วแบบนี้จะเสนองานสำคัญสำคัญได้เหรอ
ได้แน่นอนค่ะ
เอองั้นในฐานะที่ฉันเป็นลูกค้าคนแรกของเธอเนี่ย ฉันจะสอนให้ก็แล้วกันนะ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเสนองานให้ลูกค้าผ่านแบบง่าย
มันมีด้วยเหรอคะวิธีแบบนั้นอะ
ๆมีสิ เธอก็แค่
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ ฉันมั่นใจว่าคุณท็อปจะต้องพอใจกับข้อเสนอที่ฉันเตรียมมาให้ค่ะ
ฉันไม่สนข้อเสนออะไรพวกนี้หรอกนะ ถ้าเธอไม่ทำตามที่ฉันต้องการ ต่อให้ข้อเสนอดีแค่ไหนเนี่ย ฉันก็ไม่ยอมรับหรอก เพราะงั้นทำตัวเป็นเด็กดีแล้วอยู่นิ่งๆซะ
ยิ้มอะไรของเธอ
ตกใจหมดเลยพี่เฟิร์ส
แล้วมายิ้มอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเธอต้องไปเสนองานแทนคุณนุ่นงั้นเหรอ
ก็ฉันปล่อยให้ยายวิกกี้มาเสนองานอยู่คนเดียวสิ
อะไรนะ เธอทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ เธอก็รู้นี่ว่าคุณท็อปเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนอ่ะ แล้วปล่อยให้คุณวิกกี้อยู่กับคุณท็อปสองต่อสองเนี่ยนะ
ทำไมต้องเรียกยายวิกกี้มันสุภาพแบบนั้นด้วยล่ะมันก็เป็นแค่พนักงานใหม่นะ
ก็วิกกี้อ่ะคือลูกสาวประธานบริษัทที่ปลอมตัวมาสิ
ลูกสาวประธานบริษัท นี่พี่แน่ใจเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันสืบมาแล้ว
ไม่ได้การแล้วพี่เฟิร์สไปเร็ว
อะไร
จะหนีไปไหนแล้ว
อย่าเข้ามานะ
จะไปไหน
ปล่อย
เฮ้ยอะไรวะ คุณกล้าทำเงี้ยผมได้ไงผมเป็นลูกค้ารายใหญ่นะ
ก็คุณกำลังจะลวนลามพนักงานของฉัน ฉันก็ต้องปกป้องพนักงานของฉันสิคะ
คุณคิดดีแล้วใช่ไหม อย่าลืมนะ ผมเป็นเพื่อนกับผู้อำนวยการ ถ้าผมเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนเนี่ยคุณก็คงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมยัดเงินใส่มือเพื่อนของผมเนี่ย เรื่องนี้มันก็จะเงียบทันที <laughs> ลองดูสิ และผมก็จะให้เพื่อนของผมเนี่ยไล่คุณกับเด็กใหม่เนี่ยออก เท่านี้ เรื่องนี้ก็จะไม่เหลือคนที่รู้แล้ว
อะไรนะ ไล่ออก
ก็ลองดูสิ ว่าอำนาจของเงินเนี่ยมันจะหอมแค่ไหน จำเอาไว้นะความยุติธรรมอ่ะมันไม่มีในหมู่คนจนหรอก
ขอร้องละค่ะ อย่าไล่วิกกี้ออกเลย ให้ฉันทำอะไรก็ได้ค่ะ
ถ้างั้นก็ก้มหัวขอโทษฉันสิ แล้วฉันจะพิจารณาอีกที
ฉันต้องขอโทษคุณท็อปด้วยนะคะ กับสิ่งที่ฉันทำลงไป
คุณท็อปจะทำอะไรคะ คุณนุ่นก็ทำตามที่คุณท็อปบอกแล้วไงคะ
เธอเป็นแค่พนักงานใหม่อ่ะอย่ามายุ่ง เธออย่าลืมนะ ว่าฉันจะไล่เธอออกตอนไหนก็ได้
ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะว่าฉันคือ
คืออะไร
ก็คุณวิกกี้เนี่ยคือลูกสาวประธานบริษัทยังไงล่ะ
ลูกสาวประธานบริษัท
ยังไม่รีบขอโทษอีก กล้าทำกับคุณวิกกี้แบบนี้ อย่าหวังว่าจะได้ร่วมธุรกิจกับบริษัทเราอีกเลย
เอ่อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมตกลงรับข้อเสนอทั้งหมดที่คุณเสนอมาเลยก็แล้วกันนะครับ
ไม่มีข้อตกลงอะไรทั้งนั้นอ่ะรีบออกไปซะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจอ่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ฉันงงไปหมดแล้ว
ก็ คุณวิกกี้คือลูกสาวประธานบริษัทที่ปลอมตัวมาดูงานยังไงล่ะคะ แต่ว่าต้องมาเจอเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจแบบเนี้ย อย่างนี้คุณผู้จัดการก็ต้องรับผิดชอบนะคะ
นี่เธอหลอกฉันมาตลอดเลยงั้นเหรอ
คือ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเธอเลยอะ
หยุดพูดได้ละ เธอเป็นคนโกหกหลอกลวงอะ
นี่คุณนุ่น พูดจาแบบนี้กับลูกสาวท่านประธานได้ยังไง พาเขามาเจอเหตุการณ์ร้ายๆยังไม่พอยังมาต่อว่าเขาอีก เรื่องเนี้ยคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบนะ
โถ คุณวิกกี้คะ คงจะตกใจน่าดูเลยใช่ไหมคะ คุณนุ่นน่ะไม่น่าใช้คุณวิกกี้มาเลยนะคะ
ได้ ฉันจะรับผิดชอบด้วยการลาออก เพราะฉันบกพร่องในหน้าที่ทำให้คุณวิกกี้เนี่ยต้องตกอยู่ในอันตราย
เดี๋ยวก่อนนุ่น ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ปล่อยฉันซะ ฉันไม่ชอบคนโกหก
นี่พวกเธอทำแบบนี้ทำไม นุ่นเขาเป็นหัวหน้าของพวกเธอนะ จะปล่อยให้เขาลาออกไปดื้อๆแบบนี้ได้ยังไง
ดีแล้วล่ะค่ะที่นุ่นเขาลาออกไปอ่ะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าถ้านุ่นลาออกผมก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการแทนยังไงล่ะครับ
ใช่ค่ะพี่เฟิร์สเนี่ยทั้งเก่งแล้วก็ใจดีไม่เหมือนคุณนุ่นที่เป็นผู้จัดการจอมเผด็จการ พอลาออกไปแบบเนี้ยพนักงานทุกคนเนี่ยต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะที่นุ่นเขาลาออกไปอ่ะ
นุ่น ฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่นี่อ่ะ ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอมาบ้านฉันทำไมเนี่ย
ก็เธอลาออกมาแบบนั้นอะฉันก็ต้องมาตามเธอกลับไปสิ
ฉันไม่กลับ
ฉันไม่อนุญาตให้เธอลาออกกลับไปกับฉันเดี๋ยวนี้
นี่อย่าคิดว่าเป็นลูกสาวท่านประธานแล้วจะทำอะไรก็ได้นะ ฉันไม่กลับ กลับไปซะ และอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ฉันชอบเธอ ฉันขอโทษนะ ที่โกหกเธอไปแบบนั้นอะ ที่ฉันปลอมตัวเข้ามาทำงานที่นี่อ่ะ เพราะว่าฉันมาตามหาหัวใจของฉัน ก็คือเธอไงนุ่น
ชอบ เธอเนี่ยนะชอบฉัน ลูกสาวท่านประธานอย่างเธอ จะมาชอบชาวไร่ชาวสวนอย่างฉันทำไมอ่ะ
ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าทุกคนเกิดมาเท่ากัน การที่ฉันชอบเธออ่ะมันก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน ให้ฉันชอบเธอเถอะนะนุ่น ฉันสัญญาว่าต่อไปเนี้ยฉันจะไม่โกหกอะไรเธออีก กลับไปกับฉันเถอะนะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณวิกกี้ ถ้านุ่นกลับไปแล้วตำแหน่งผู้จัดการที่คุณวิกกี้จะให้ผมล่ะครับ
ใช่ค่ะคุณวิกกี้ คุณวิกกี้อย่าผิดสัญญานะคะ
ตำแหน่งนั้นน่ะเหรอคะ ฉันให้คุณเป็นผู้จัดการก็ได้ค่ะคุณเฟิร์ส แต่คุณต้องยอมทำงานเป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่นี่เป็นเวลาสองเดือน แล้วฉันจะปรับตำแหน่งให้คุณเป็นผู้จัดการอีกสาขาหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ นี่มันหมายความว่าไงครับนี่คุณวิกกี้จะผิดสัญญากับผมเหรอครับ
ฉันไม่เอาเรื่องพวกคุณสองคนก็ดีแค่ไหนแล้วคะ การที่พวกคุณรวมหัวกันเพื่อจะให้นุ่นลาออกจากการเป็นผู้จัดการส่วนคุณเฟิร์สก็จะขึ้นมาเป็นแทน แล้วคุณเตยที่เป็นแฟนก็จะได้หน้าไปด้วยคิดว่าเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้เหรอคะ จะทำหรือไม่ทำคะ
ทำครับ ผมยอมทำ ถ้าแค่สองเดือนผมทำได้ครับ
แต่ฉันไม่ยอม ไอ้เฟิร์ส เราเลิกกัน ฉันอยากมีแฟนเป็นผู้จัดการ ไม่ได้อยากมีแฟนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายสกปรกสกปรกแบบเนี้ย มันน่าขยะแขยงอ่ะอีฉันจะไปหาแฟนใหม่ที่มันดีกว่าแก
เอ้ยเตยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกว่าจะลำบากไปกับพี่ไงเตยเตย
ทีนี้เธอก็กลับไปกับฉันได้แล้วนะ
เออ เดี๋ยว ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ ที่เธอปลอมตัวมาเป็นพนักงานที่โรงงานอ่ะมันเป็นเพราะฉันจริงๆเหรอ
จริงสิ เธอจำฉันไม่ได้หรอ
เอามาสองร้อย
ไม่มี
ร้อยหนึ่งก็ได้เอามา
ไม่มี มีเงินเหลือแค่ในบัตรอะเธอจะใช้ไหมล่ะ
ทำไมเงินแค่นี้ถึงไม่มีให้ฉันฮะ
ก็เมื่อวานเธอก็เพิ่งมาขอเศษเงินจากฉัน ฉันไม่มีให้หรอก
นี่เธอหาว่าฉันไถเศษเงินจากเธองั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอไม่มีสิทธิ์มาทำกับเขาแบบนี้ นี่ อยากจะให้ฉันบอกอาจารย์ไหมล่ะ อีกนิดเดียวเธอก็ติด เอฟ แล้วนี่ อยากเรียนซ้ำอีกปีไหม เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว แต่คราวหลังอ่ะอย่าปล่อยให้ใครมารังแกเธอแบบนี้อีกนะ รู้ไหม เธออ่ะต้องเข้มแข็ง หรือว่า ถ้ามีใครมาแกล้งเธออ่ะ มาบอกฉันได้นะ แต่ฉันไปจัดการให้
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร เด็กดื้อ แค่นั้นน่ะนะ
ใช่ แค่เนี้ยแหละ ตอนนั้นที่ฉันมองเธออะใจฉันอะมันไม่เคยเต้นแรงขนาดนั้นมาก่อนเลย ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอะ แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้ว ที่ใจฉันเต้นแรงแบบนั้นอะ มันเป็นเพราะว่า ฉันชอบเธอ เป็นไง ได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม
อืม ได้ยินสิ